อะไรแหละก็มีที่เดียว
นะอะไรคือใหญ่วะ
มึงมองไม่เห็นเหรอ
คอปเชิญเข้าแล้วเชิญเข้านี่แล้ว
มองไม่เห็นตัวกูยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
มึงไม่เห็น
คอปเชิญเข้าแคนแล้ว
เออ กดปุ๊บ
มันมีเมนูอะไรขึ้นก็กดทับตามนั้นเลย
วิ่ง
ล็อกด้วย โหลดล็อกแล้วล็อกด้วย
เอาล่ะ
อ่าเดี๋ยวกูล็อกให้ละมานี่ไปไหนมันใส่ชุดก่อน
อ้าวไม่ได้ใช้ชุดอยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่นี่
อ๋อเหรอ ฮัลโหล ผมไม่เล็กนะครับ ไอ้เหี้ยกดแท็บดูของตัวเองไอ้เหี้ยไม่เล็กจริงๆว่ะ เหมือน
อยู่นี่
ไหน
อันนี้รองเท้าอันนี้ชุด
อ๋ออยู่ซอกเนี่ยนะ
อันนี้ชุดชุดอยู่นี่ ชุดอยู่ฝั่งข้างหลัง
อ่ะแล้วจะยิงทำไมเนี่ย
ลูกปืนมันเยอะ
เรียกเรียกเฮลิคอปเตอร์ไหม ลูกกระสุนธนูมันคราฟง่ายด้วยแหละไม่ใช่อะไร
อ๋อ อยากใส่ชุดแบบไอ้เหี้ยเหมือนจะให้เหมือนอยู่โจรจริงๆ อ้าว
มันโยนทำไมใส่ดิ
อ้าวกูนึกว่าเอาใส่ใส่เข้าตัวเลย
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
มันจะมีช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างอ่ะที่ติดกัน
อ๋อ
สี่ห้าช่อง
โอ้โห โอ้โหเอ้าไอ้เหี้ยขนาดใส่ยังเห็นทำให้กูอีกเลยเนี่ย ยังไงดูเหมือนโจรยัง
เออ ระวังร้อน รองเท้าอยู่กล่องนี้
เหี้ยดูเหมือนโจรมากเลยถ้าถ้าถ้าไว้ทรงมอฮอคนะเหี้ยใช่เลย
เอาเอารองเท้าไป
รองเท้าอยู่นะ thank you
เฮ้ยคอปเออคอปมันสามารถเรียกเรียกอันนี้ได้เลยลูก
เรียกอะไร
ให้คอปแม่งพิมพ์ดิ
เออคอปเดี๋ยวพิมพ์ไม่ให้แล้วกัน
ได้ได้เรียนชุดกล่องไม้แบบนี้
ชุดก่อนเลย
ชุดกล่องไม้
ยังเลย
ไม่เสร็จแล้วก็ลูกลูกปืนพกด้วย
มีแต่ลูกปืนพกอะ
ได้ หน้าต่างแบบเล็กด้วยได้ได้ได้ขวานแบบ
ไอ้เหี้ยหมวกแม่งไม่ใช่อ่ะหมวกแม่ง
แบบเร็ว
ได้หมดแล้วส่วนใหญ่ก็ได้หมดแล้ว
ไม่ใช่ เสื้อนี่ก็ไม่ใช่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ได้เหรียญเหรียญลูก อาร์ พี จี ด้วยช่วย
เออเหลือเรียนรู้ อาร์ พี จี กับปืน อาร์ พี จี
ไม่เอาลูกปืนไปเลยครับลูกซองมันด้วย
เออลืมลืมลืม อย่าเอาป่ะมึง เงินเก็บไปได้
อ่ะเอาหมวกไป
ไม่เอาไม่เอาไม่ใส่หมวกชอบแบบนี้ว่ะ
ไม่ไม่หมวกนี้
อันนี้หมวกอะไร
เอาหมวกนี้ไป หมวกแคปไม่หมวกไปหยิบนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
เออประมาณใส่ของ
ไอ้ฟ้ามันจะรับขอบฟ้าแล้วนะเว้ย
อ้าวไอ้เหี้ยกดผิด ลืมชอบลืมไอ้กูไหม
เดี๋ยวรอมันสว่างอีกทีแล้วกันค่อยไปหาของ
เอา เอามีดไปจากเล่มหนึ่ง
มีด เอาหินออกไป เอาหินมาทำไมเนี่ยเอาเฟี้ยงทิ้งไอ้เราเอาล็อกทิ้งทิ้งไป ล็อกไม่มีประโยชน์แล้วมีมีดแล้ว
ก็พลายทิกแนวอยู่อยู่นี่เริ่มโยนอีกแล้วไหม
สา กูเชือดหมูทีดิ
แล้วแต่ จะให้ไปพังมั้ยล่ะ
เอาไง
งั้นเดี๋ยวเตรียมของซ่อมไว้ก่อน
เออ
เด็ดเค ลูกซองไม่สมเป็นลูกซองจริง
อ่ะครอบเกราะมึง ไม่ไม่ไม่ต้องดีกว่ามึงใส่เสื้อแต่นั้นนะ
เออกูชอบใส่แซงเงี้ยเท่ดิ ไอ้นะเจ็ดเค ลูกซองเหรอเนี่ย นี่ขนาดปรับภาพไม่สุดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วไอ้นี่ ไฟไอ้ใบสีฟ้าไปไหนอ๋อนี่
กูเรียนไปแล้ว
ไป ไปปลาก่อน แปดห้าสองศูนย์
ไปไปฟาร์มกัน ไปไปฟาร์มไปฟาร์ม โหโลกภายนอกเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนเทเลทับบี้เลยว่ะ
สัตว์พูดแล้วเกมมันเสีย
<laughs> มึงจะปิดทำไมไอ้เหี้ยปะลงกันล่างเหรอปะ
มึงดูโลกภายนอกเลยครับมึงดู
เออเหมือนเทเลทับบี้มากเลย ก๊อกก๊อกก๊อก
เอาไปไหนแล้วเดี๋ยวโยนของกัน
เวด เวด
อ่ะ
เล่นเล่นประตูเล่นประตู
ล็อกยังไงวะล็อกมีแต่คอกอะ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
เอาล็อกไว้ใช่ไหม
อ่ะไป
มึง
เดี๋ยวว่ากูลงข้างล่างเลยดีกว่า
มาวางระเบิดเลย
เดี๋ยวพึ่งดี มารอ airdrop ก่อน
มามามา มารอ
อ่ะรอก็รอมา
กัน ใครอยากกลัวมึงถือมีด
อ้าวมีด
มันปาได้มึงมึงอยากที่ขวานะเลย
เอาเหรอ งั้นลองปลาเนี่ยลองปลา
เออ อ่ะมึงเอาอันนี้ไปไปยิงเล่นกันไป
แมวอยาก <laughs> มึงเก็บไว้เถอะเก็บไว้เถอะเก็บไว้
เอาเอา เอา เอาบอกว่าไว้ยิงยิงเล่นๆน่ะ
เฮ้ยกูชอบลูกซองไม่ต้องหรอก นางไม้ไม่เอาไม่แม่น ชอบเถื่อนๆกูอ่ะกูตูตูกูด้วยกูเถื่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใส่อยู่แค่สามชุดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเวลาโดนโดนยิงสักนัดเดี๋ยวแม่งรู้เลยใส่ชุดนั้นเลย
โจรไอ้โจร อะโด เกมนี้ไม่มีคำว่านี่เว้ย เดียวๆก็เรียกว่าหมาหมู
มึงกด เอส ซี อะครับเราไปที่ ตั้งค่า
เอ ซี ไปที่ตั้งค่า
มันมันจะ
อ่ะ
แล้วก็ option อ่ะ
option อ่ะ
แล้ว ติ๊ก เซนเซอร์ออก <laughs> ก็รู้อยู่ มึง cast ลง YouTube เนี่ยมันมันนะครับ
ไอ้เหี้ยกูก็โดนดิเหี้ยโดนแดงไอ้สัส กูเซ็นเซอร์ไว้ดีแล้ว เดี๋ยวโดนแดงไอ้สัส เดี๋ยวกูต้องไปนั่งตัดต่อ
แม่งโคตรเหมือนโคตรเหมือนแบบไอ้นี่เลยไอ้คอปแม่งโคตรเหมือนคนค้ายาเลย
เออ ดำดำเมี่ยมเลยของกูของกูดำไหมไม่ใช่ไหมของกูไม่ขาว
ไม่ <laughs> พอขาวอยู่ไอ้เหี้ย
พวกมึงสองคนแม่งดำ
ของกูดำแล้วใหญ่ด้วยไอ้เหี้ย
ไม่กล้าเพราะเพราะเนี่ย
นี่กา นี่กา ไหน airdrop มึงไว้เหี้ยไม่เห็นหมาทีเลย
ดำ มันมาช้า
รอแป๊บรอแป๊บมันมาช้า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวฟันด้วยไอ้สัส
แม่ง กูว่าเอียงผม
แล้วมึงยิงเครื่องบินทำไมอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ทิ้งทิ้ง
ยิงทำไม
เฮ้ยกูว่าตรงอยู่ตรงอยู่ เอียงเอียงนิดนึง
โอ้เป๊ะเลย
ไอ้แล้วกดหมอบกดตัวอะไรวะ
ฮะ
หมอบกดตัวอะไร นั่งนั่ง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีมันมันมีมีแค่นั่ง
มีแค่นั่งเฉยๆใช่ จำได้ว่ามีนั่งนะ นี่ไงมาแล้ว
เดี๋ยวก็ทับหัวตายเลย
ถ้าถ้าหัวนี่ตายเลยเหรอวะ
ไม่ตายล้อเล่น
อ่ะลองอย่าลองดูดิ มาเร็ว airdrop กูฟันรอแล้วเนี่ยเฮีย
แต่ดาบมึงจะพังไงสัตว์อย่าไปเคาะ
เอาละอ๋อไม่ดาบพังกูลืมไป
<laughs> เฮ้ยเนี่ยแก๊งปลามีดเนี่ย
เห็นปลามี
ปรับ เนี่ยปลาเดียวสามคนโดนพร้อมกันกูบอกเลยตาย
airdrop แปะ
ได้ตายไหม
ไม่ตาย
เฮ้ยเขา
จะบั๊กติด
เขาหายไปไหน เดี๋ยวเก็บของก่อน
เปิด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 มีอะไรบ้าง
ไรเฟิล ระเบิด landmine หกลูกไรเฟิลสองกระบอก
มีไรเฟิลอะไรวะ
กูเปิดดูไม่ได้ไหวฮะสงสัยคนเยอะ
ไรเฟิลอะไรไป
อ่ะมีมันมีทั้งหมดสองอ่าอันเรื่องเอาไปอัน
เฮ้ยเอาไปทำดิไปเอาไป craft เลย
มึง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 ลองไปแอร์อัพอัพลักดิ
อ่ะ
เผื่อติด
อัพรักแห่งความโชคดี
ไม่มีอ่ะ ไม่มีเลย
เฮ้ยมันจะมืดแล้วไงเนี่ย
ไปทำเลยไปไปทำเลยไปทำเลย
ให้กูตีมันก็แตกอีกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะเอาของนี้ไปด้วย
อะไร เหล็กกูถือมาแล้วไม่ต้อง เออลืมลืมเอาเหล็กใหญ่มา เออไม่ใช้ไม้นี่หว่า
ไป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  นี่นี่เราจะไปไหนต่อเนี่ย
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวทำปืนก่อนหาปืนอะไรให้เรียบร้อยก่อน
เดี๋ยว
โอเคโอเค ไอ้ล็อกประตูอย่างเงี้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เป็นไรปิดเองมันปิดเอง
เอาครับออกออกไปวางกับดักหมีอ่ะ
ไป เฮ้ยควาง
ตรงนี้หนึ่งอัน
มึงถือดะมึงถืออะไรวะไอ้ ไอ้เหี้ยดะมันนั่นไม้เหรอไอ้เหี้ย
นี่หนึ่งอันจะเหยียบนะครับตายนะ
รู้ได้ไงว่าแม่อยู่ตรงไหนบ้างกูไม่รู้เลยเนี่ย
มันบิน มันบินยังไงวะเฮลิคอปเตอร์มันบินยังไงวะ
กูก็ คือทางเนี้ยมึงอย่าผ่านเลยเป็นไม่ได้
มันไม่ได้ยาทาน
ไปเฮลิคอปเตอร์มันบินยังไงวะ
ไม่รู้
แม่งวางโคตรเนียนเลยเฮียกูยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหนเอากูเจอแล้ว ไอ้โคตรเนียนเลย
อย่าเหยียบนะ
เนียนไปกับย่า
กู กูยังไม่รู้เลยกูวางไง
ไอ้เหี้ยเยอะว่าหยิบมันเองแน่เลย
ก็คิดอยู่ว่าจะได้เหยียบกันเอง
ว่ากูตายไปฝากด้วยนะครับ
กูอยู่ใกล้ๆมึงนี่แหละ ไม่ต้องสืบ
ดู ช้าๆครับช้าๆ ไม่มีหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเหมือนทหารย่องเบาอะ
โอเค มาครบละ
เสียงหายไปแล้วว่ะ
ออกมาล่ากวาง ทางคอปมันมันมาแล้วไหมเนี่ย
อยู่หลังอยู่หลังมึงอะกูค่อยๆมา
ไม่มีแล้วตรงเนี้ย
โอเคสบายใจ เย้เราได้ได้ออกไปโดน Thai ตอนดึกด้วยนะเฮีย
หมูหมู
ดีมาก
ไม่
กวางตายเลยกู
อะไรเหยียบระเบิดตายอ่ะ
ยิงหมูยิงหมู
อ๋อ
เชื่อเชื่อ
มาช่วยหน่อยดิเฮ้ย
เอาเหรอกูต้องช่วยใช่ไหม
ไอ้
อืมเอากูปา กูปามีดไปหายไปเลยสัส
อ่ะหาดิ
ไอ้ปาอยู่อย่างเงี้ย
อ่ะ
หายไปไหนวะ
อ่ะเจริญ
จัดอะไรกันล่ะ มีดหาย
นี่ไงไม่อยู่นี่ไม่อยู่นี่ ไม่ใช่
ไม่ใช่มันต้นไม้ ไอ้ปามีดหมูใกล้ๆกูนึกว่าขี้ขี้ขวามันปาแบบแรงๆไอ้เหี้ยแม่งปลาหายไปเลย
อ่ะช่างมัน
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่บ้านใครวะเนี่ย บ้านใครวะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
แม่งบ้านตัวเองกูจำไม่ได้
<laughs> ไอ้เหี้ยอยู่แค่นี้จำไม่ได้
เจอหมูบอกด้วยนะ
เออเดี๋ยวถ้าเจอคนนะ
ก็ยิงไง
เอาเหรอ
ไม่จำเป็นต้องถามที่อะไรยิงเลย
<laughs>
ยิงก่อนถามยิงก่อนถาม
เกิด ก็นึกว่าเขาจะ friendly อะเฮ้ย you are friendly yeah yeah
ไม่มีแม่งยิงก่อนนะ
<laughs> คน Thai เราเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้มันเซิร์ฟ ต่างชาติไม่ต้องใช้
อ๋อตัวต่างชาติมันจะพูดว่าอะไร fuck you man
ไม่ไม่พูดที่อะไรยิงเลย
ยิงเลยอ๋อ
โอ้สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ไอ้พ็อป นั่นเลยเอาหมวกที่นี่ไม่ใส่ดิ ใส่
เฮียกิ้งไปนู่นเลยเกือบยาก
แหกไป
แล้วก็ใส่
ไปยังไงก็ไปไม่ได้ว่ะ
ใส่แล้วก็กดกดที่หมวกมันจะมีคำว่าคำว่าไอ้นั่นอยู่ กดกดที่หมวก เออ
สว่างยัง ไอ้เหี้ยใส่ดูเหมือนเทเลทับบี้ยังไงก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยมีไฟตรงหัวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่เหมาะกับกูเลย
สว่างสัสเลย
สว่างเลยเหี้ยเป้าเป้าดีๆนี่เองไอ้เหี้ย
เนี่ย เวลาคนเวลา เวลาคนอื่นผ่านมาก็ยิงยิงมึงก่อนไง
กดตั้นตีนนี่เลย
เขตนี้หนาวหน่อยเขตหน้าหนาวนะ
อืมหน้าหนาวแล้วก็สว่างด้วยไปไงล่ะมึงสว่างไหม
แหกรัวๆเลยว่ะไป
เอาไม่ เออดวงไม่มีไง
ว่าเอาเก็บกูว่าเปลี่ยนหมวกเหอะไอ้เหี้ยคือความสบายใจ
มันมืดเลย
ไม่เดี๋ยวเจอคนไง
สัตว์ไปไหนหมดวะ
ไม่รู้ดิ
อ้าวชิบหายเสือกติดใบคาปืน
สงสัยไปผสมพันธุ์แล้วมั้ง
ลูกซอง
ช่วงนี้มันช่วงฤดูหนาวไอ้
อ้าว
ใบคาปืนลูกซองนั้นติดไป
เออเรียนเลยแล้ว
เรียนมาแล้วเรียนแล้ว
กูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเกมนี้จะมีปีศาจไหมเนี่ย
งงเลย ไม่เสียงเฮลิคอปเตอร์
ไม่ใช่เสียงวิ่งวิ่งอย่างเงี้ย
ไม่มีคิดเอง
อะไร อาจจะเหมือนเกม The Forest ก็ได้
ไม่มีอ่ะ The Forest นั่น น่ากลัวเกิน
อันนี้แถวบ้านเราเหรอไม่ใช่
ไม่รู้ดิไอ้เหี้ยเราเดินมาไกลแล้วเนี่ย
กูจำได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วกลับกลับทางไหนวะบ้าน
ไม่รู้ดิ มึงพากูมากูก็ตามมึงไป
ไม่ต้องไม่ได้เส้นหน
เราอยู่สองคนแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรเราอีไวเพื่อนไปก็ได้
เดี๋ยวทำดาบให้คอมใหม่ทั้งเล่มเลยแม่งปาทิ้งมาแล้วใช่
เมื่อกี้ก็กดปาทิ้ง
ไอ้เหี้ยปลาปลาหมูหายลงลงดินไปเลย
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งมืด
เฮ้ยอะไรวะ
เนี่ยเนี่ย
เจอแล้วกูเจอแล้ว
หมาป่าไอ้เหี้ย
มามามา
หมาป่าเกยเตอร์เลยนะ เอื้อ มาแล้วมาแล้ว โอ้
เรียบร้อย
เป็นไงล่ะกูยิงแม่นป่ะ ไอ้เหี้ยทำไม
ก็ลูกซองจ่อลงหน้าฉัน
เอาไอ้เหี้ยโดทำไมกูเบนเดดเก้าวะไอ้เหี้ย แต่ว่าเลือดกูไหลใช่ไหม
เออ เรื่องกันเหรออ่ะอันนี้ไป
มันมีเบนเดดอ่ะ น่าจะโดนกัดเอ้ยไอ้เหี้ยระยะนี้โดนกัดได้ไงวะ ก็ยิงโดนเนี่ย
กูโยนไปแล้ว
มันกัดระยะไกล
หรอ ไอ้เหี้ยมีกะระยะไกลด้วย
อืมมันออกจากก้อนแลน
ไหนวะมองไม่เห็นเลย ไหนวะ
เก็บสไนด์มาแล้วกันยังไม่พร้อมที่จะเอาไปใช้ ถ้ายังคราฟไม่ติด
เอาไป
Thank you
กดพัน ได้ไขมันสัตว์โอ้โห
อ๋อใช้ไม่ได้ไอ้เหี้ยเลือดหยุดไหลแล้ว
อ่า
อ๋อนึกว่ามีคนเอ้ยวิ่งมา
เสียงปืนนี่ลั่นเลยลั่นหูกูเลย
โดน แม่นแม่น
แปดสิบเจ็ดเมตร
ไอ้สัตว์ตายแล้ว
อันนี้โดนเหยียบกับดัก ตีน
กวางตายไหนวะเมื่อกี้
ไม่รู้กูไม่เห็น
เอาอยู่นี่อยู่นี่
ไม่ใช่โดนเดินไปหาตีโดนระเบิด
เดี๋ยวกูย่างเนื้อให้
เยแม่ง
เออครบ เดี๋ยวมาทำนี่ก่อน
เสียงสับมันจุบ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 จริงๆไอ้เหี้ยแล้วเวลาตายมีมีแมลงวันตอมด้วย
เน่าแล้ว
มาครบมาในบ้านก่อน
เออเออเออแต่กูกลัวระเบิดนี่ไงประเด็น
ไม่มีอย่างนั้นอ่ะ
ขอละ
เดินเถอะ มา
นี่เปิดไว้ก่อนกันไว้ สงกรานต์แล้วปรับปรุงอยู่ไหนวะ
อยู่บ้านมันดิ
เรียกมันมาดิเรียกมันมาคุยดิ
ไอ้ปุงมันเล่น .A อยู่
เย้เล่นดอทเอได้ไอ้เหี้ยติดติดดอทขนาดเลยเหรอ
โอ้มันเล่นไป
โอ้ไม่ติดได้ไงก็ชวนมันเล่น
แปดร้อยเก้าร้อยชั่วโมงแล้ว
เย็ดชี่ไอ้เหี้ยเมื่อก่อนยังไม่ขนาดนี้เลยเนี่ย
ก็ชวนมันเล่นเองอ่ะทุกวันนี้มันติดแล้วเนี่ย
ล่อเย็ดชี่
แม่งเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงแล้วอ่ะ
เย
เอ็อ
ดเย็ดเย็ดเย็ดแน่นอน
คุณนึกว่าเปิดทิ้งไว้
อ๋อไอ้ฉันนึกว่าเปิดทิ้งไว้ <laughs> เปิดทิ้งไว้นี่กูจบเลยแหละ
มึงแดกอาหารแล้วมึง มึงไปยืนข้างกองไฟอะครับ
อ่า
เออเปิดทิ้งไว้ขึ้นปะวะเพิ่ม
เลือดเลือดมันจะเพิ่ม
อะไรนะ
กินแล้วเพิ่มยืนข้างกองไฟ
เปิดเกมทิ้งไว้เวลามันจะเพิ่มปะ
เพิ่ม
เออเดี๋ยวกูปั๊มเวลาเคาน์เตอร์
แล้วย่างเนื้อย่างไงวะ
อืม ใส่เนื้อกับใส่ไม้เลย
ทำไม จะปั๊มเวลาไปทำไมวะ
ต้องกด Open ใช่ไหม
ความเท่เล่นเล่นไปแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นได้เลย
หนึ่งพันกว่าชั่วโมง
เหมือนขึ้นช่องอะไร
พันกว่าชั่วโมง
โคตรงอมแงมเลย
คือต้องใช้อะไรเปล่าวะ
เข้าไปทำอะไรยศ silver สองนี่คือนั่นแหละเข้าไปออนโคตรเจ็บอะแม่งอยู่ดีอยู่ silver สอง
เจ็บที่ต้องหมู
อ้าวไอ้เหี้ยทิ้งทำไม
รู้รู้รู้
เอาทิ้งเงี้ยกู
ใครเขาเล่นเกมเศรษฐีวะ
มีคนเดียวอะ
การเนี่ย
เจ็ด
เออ เจ็ดข่วยเจ็ด
เจ็ดยับ
ไอ
เย็ดแม่งเลยเย็ด
้ เจ็ดเฉยๆก็พอ
เอาเอากรอกขาไปใส่ไปเข้าไป
เจ็ดเลยยอดปะ
ป้องกันโดน
เอ้ย
รอดเลย
กับดักนะ
ต้องจอดเลย
เจ็ดที่ต้องรู้เลย
เจมจีต้องรู้สงกรานต์ สงกรานต์จ๋า
ฮะ
เปล่าไม่อะไรเรียกเฉย ไม่ได้เจอกันนานเลยจ้ะ
<laughs>
เป็นไงบ้างวันนี้ โดนผู้หญิงจับหำยังไงลูก แล้วปรับปรุงอ่ะปรับปรุงเป็น
รู้ได้ไงวะ
อ่ะรู้อีก
ก็เมื่อวานการก็ลูดมาแล้วใช่ไหม
เอาอะไร
<laughs> เห็นเขาพับบ่อยไม่ใช่เลย
เอามีดไปครับ
เอาจริงการเอาจริงทำแล้วเหรอ
อ่ะ
ปามีเนี่ยนะ
โอ้
จังหวะมั่วนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไอเนี่ย
รอแป๊บนึง
ได้ได้กิน
จะหยิบได้
ได้กินฟรีด้วยครับ
ได้กินอะไรฟรีวะ
ทำไมวะ
ตอนแรกไปกับเพื่อนกูเว้ยสักพักแม่งไปสนิทตอนไหนไม่รู้แม่งมีผู้หญิงมาก็สักพักสนิทเลยกอดคอ
เย็ดซื้อที่กอดคอเลยเหรอไอ้เหี้ยมันโม้กลวยเลยอย่างเงี้ย
ยกดกเลยครับ
กระโดกอย่างเดียวเลยนะ
กระดกเลยเหรอเย็ด
ดกเลย
แล้วทำไมกลับเร็วจังวะ
เป็ด
พาใหม่แล้ว
เย็ดเช่ปามีดยังหล่ออ่ะ สนุกเลยคราวนี้กูจะได้ล่าคนเลยเนี่ยโอ้โหเกมนี้
ถุงมือกูหายไป
ปามีด
มึงจะเดินคาร่า ปลาไม่โดนหรอก
เดี๋ยวดูดูความแม่นการปาไม่โดนหัว
ไปเช้าแล้วไปล่าของกันดีกว่าไป
ป่ะไปดิไปหาไปล่าของกันแล้วกูเงียบแล้วไอ้เหี้ยแล้วป่ะ
ไป
ป่ะป่ะกูเงียบแล้วกูเงียบแล้ว
เดี๋ยวเอาเหล็กเก็บก่อนแม่งถือเหล็กมาสองหมื่นป่าเดี๋ยวมันไร
เออเก็บไว้ก่อนเลยของดีขนาดนี้ เช้าสดชื่นดีนะปื้มแม่ ใช่ไหม มึงจะยิงหักพ่อมึงเหรอ <laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็น ถ้าเป็นสิ้นปีค่อยว่าอย่างเฮ้ยนู่นคือเอ้ยเฮ้ยเครื่องบินไอ้ปื้มซ้ายมือ
มีคนมีคนมีคน
airdrop
คนน่าจะไปเก็บ
ไปปะไปเอาอัน
เราเอาไปเราไปต้มยิงไง
<laughs> ไปยิงคนตรง airdrop
อยากรู้ว่าเครื่องบินไปไหนอยากรู้เครื่องบินไปไหนไปดูก่อน
นั่นดีปะ
ของแข่งยามเช้ามันสวยจริง
ใช่เช้ายามสวยจริงๆ ไอ้เหี้ยภาพเงี้ยก็เทเทเลทับบี้เหี้ยมีเสาไฟฟ้าเนี่ยส้นตีน
อะไร
เกมบ้านเลยมีเสาไฟฟ้าแต่ไม่มีแต่ไม่มีมีเมืองมีบ้าน
ทำไมบ้านเราไม่เหมือนยานเลยวะ
เออครอบยังไม่มีปืนพกเลยเลย
ไม่เป็นไรกูเอาปืนนี้ก็ได้
อ่ะเอา มึงมึงมึงยิงทาง ทางอ่าห่างๆยากหน่อย
เหรอ
ยิงได้แต่ระยะใกล้นะ
ก็แล้วแต่ไปเฮ้ยปะไม่เป็นไร
พิมพ์พิมพ์คิดเสร็จแล้วก็
พิมพ์มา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 จะง่ายกว่า
ปืนอะ คิดกัน ก็คิดกันไง
เฮ้ยลืมเอาแผนที่มา
เฮ้ยครอบครอบ เริ่มครอบมันสามารถเสกนั่นได้เลยว่ะไอของ ไว้ใช้สร้าง บ้านอ่ะ
เสกไปแล้วเสกไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยโทษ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  กูเก็บปืนแป๊บกูเก็บปืนแป๊บ
อ่า
เฮียลั่นลั่นลั่น
มันเสกไปแล้วมันวางไว้ในกล่องแล้ว
โทษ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 ลั่นเมื่อกี้ลั่น
มึงยิง มึงยิงโดนใครครับไม่เห็นโดนใคร
กูจะยิงโดนโดนไอ้ปื้มหรือไอ้ มึงสักอย่างเนี่ยไอ้ทำไม ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็จะโดนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่โดนอ่ะไม่เห็นโดนเลย
ว่ะเผลอไป
อ่า
ไอการหายไปไหนวะการ
อ่ะ
อ๋อหลับ
เล่นลอสอยู่
เย้เต้นรอด
เอ้ ย เด็
บวกกับเกมเศรษฐีเกมเศรษฐีที่ปล่อยบอทเดินแล้วเนี่ย
โอ้โหปล่อยบอทเดินไอ้เหี้ยโกะไอ้เหี้ยบอทไม่ใช่ว่ามันจะนี่ตลอดนะเหี้ย ไอ้อยู่ไหนกันปะพร้อมละมีปืนพกละ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง กำลังจัดการของอยู่
เป็น magazine กันให้กระสุนมันเต็มมันจะได้แน่นอนกว่า
อยู่ไหนเนี่ย มาหน้าบ้านเนี่ย
นี่อยู่ตรงข้างล่างไอ้อยู่ตรงข้างบนตรงหน้าบ้านอะ
แต่ครับมึงยังขาดลูกซองของดีไปอีก
อะไรยะ
อันนะ ลูกซองเทพ
มีซองเทพอยู่ด้วยเหรอ
นี่ไง แล้วมันไหลลื่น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 
ไอ้ไหลไปนู่นแล้ว กูว่าใช้ลูกซองนี้ก่อนก็ได้ค่อยเอานั่นไอ้สัตว์ไหลไปนู่นเลย
ไอ้ลูกซองลูกซองที่ไอ้คอปใช้อะดีกว่า ลูกซองที่ไอ้คอปใช้อะดีกว่า
เออมึงลองยิงดูดิลูกซองเทพ
โอ้โหไอ้เหี้ยนัดเดียว
ไปไปเลย
โคตรหมาเลยเนี่ย เก็บว่ะ ไป ไปนำไปไกด์ แก๊งสเตอร์มาแล้วแก๊งสเตอร์
แม่งรีบเลยกัน
เฮ้ยจับไปเป็นกลุ่มๆสิเหี้ย ไปเดียวๆแม่งว้าเหวเหี้ย
ไปกลุ่มๆอย่าไม่เหยียบระเบิดก็
ตูม
เดี๋ยว
<laughs> triple kill ไอ้เหี้ยหาเลย ไปตีไป
แป๊บนึงขุดก่อนหาแร่ก่อนแร่เราหมด
ตีไปตีไปอย่าสนมัน
หมดแล้วเหรอ
ไอเซิร์ฟเฟอร์ไม่พอ
อ๋อ เออว่ะ เฮ้ยกูกูคาไปนั่นอะไรหน่อยลืมหยิบเหล็กมา
ไอ้แล้วตรงแม่น้ำมันมันมีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย
ทีม Kickstarter เอาดิ Kickstarter เลย อะไรครับ
ตรงแม่น้ำมันมีอะไรให้เก็บไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีใช่ไหมมีแค่แม่น้ำธรรมดาว่ายน้ำได้ปะ
ว่าได้แต่ว่ามึงจะเกิดอาการหนาวเสร็จแล้วก็เย็นแล้วก็เลื่อนรถ
ได้
ไอ้เหี้ยกูหดเลยแค่นั้นแหละ โหท่าตีมึงโคตรจะเจ๋งเลยไอ้เหี้ยหมอบหมอบแล้วค่อยเดินแล้วตีหมอบแล้วเดินแล้วตี
ตอนนี้มีมีแค่มึงนะที่ที่ set home ได้เนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เวลามึงต้อง warp กลับก่อนถึงถึง warp ตามแล้ววันหลังมึงเปลี่ยนชื่อเลยเวลานั่งเดินลาน
เออคงต้องเปลี่ยนชื่อกันสั้นๆแล้วฮะ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อเลยเป็นกะลาก็ได้ชื่อธรรมดา พีพีพีจุดจับ
ตรงนู้นใครแม่งสร้างบ้านไว้กลางทะเลน่ะ
เขาคงจะเฟี้ยวน่าดูเราไปต้อนรับเอ้ยเราเราไปต้อนรับเขาดีไหม
ไม่ลืมหยิบ ซี โฟ มาเลยวะ
ไม่ต้องหรอกไม่จำเป็นหรอก
มันจะเป็นใช่ไหม น่ารักจริงๆ เฮ้ยเห็ดเก็บก่อน ไม่ได้ของข้างทางกูแดกหมดอะไอ้เหี้ย มีอะไรแดกก็แดก รอข้าพเจ้าด้วย ถือมีดกวดไล่ไล่ฟันแม่งเลยเนี่ย
แถวนี้มีมีคนอยู่
มีคนเนี่ยเดี๋ยวจะเตรียมลูกซองพร้อมเลย
อ่า
เอ เค เอ็ม สอง
เย้มี เอ เค นี่กูลูกซองนะ
อ้าวคนหายไปแล้ว
ข้างหน้ามีสิ่งก่อสร้างบาน
โอ้โหเฮียมึงสร้างอะไรขนาดนั้นวะเฮีย